เงาแห่งปากน้ำในยุคโบราณสมัยที่แผ่นดินสยามยังเปราะบางต่อการรุกรานจากศัตรูรอบด้าน มีเพียงแม่น้ำสายใหญ่ที่เป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตและการค้าของบ้านเมือง หากศัตรูยึดแม่น้ำได้ เมืองก็เหมือนถูกควักหัวใจ ด้วยเหตุนี้ปากแม่น้ำจึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญยิ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าศึกเข้ามาทางน้ำ องค์ราชาแห่งกรุงอโยธยาได้เลือกหนึ่งในนักรบผู้กล้าหาญที่สุด นั่นคือขุนอินทรเดชา ให้ทำหน้าที่พิทักษ์ปากน้ำแห่งนี้ แต่ขุนอินไม่ใช่เพียงนักรบธรรมดา หากสืบสายโลหิตจากตระกูลนักรบเวทมนต์โบราณที่ได้รับพลังคำสาปจากยุคเทพอสูร เขาครอบครองความสามารถอันลี้ลับ นั่นคือการแปรเปลี่ยนร่างเป็นจระเข้ยักษ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสายน้ำ เมื่อถึงเวลาสำคัญ เขาสามารถเปลี่ยนกายเป็นสัตว์อสูรขนาดมหึมา มีผิวหนังที่แข็งแกร่งดังเกราะเหล็ก ดวงตาสีแดง เพลิงเปล่งประกายในความมืด และกรามแหลมคมที่บดขยี้เรือศัตรูได้ในพริบตา ทุกครั้งที่รัตติกาลมาเยือนผู้คนริมแม่น้ำจะเห็นเงาดำขนาดยักษ์ลอยผ่านสายธาร พร้อมเสียงคลื่นแหวกน้ำแผ่วเบาราวเสียงลมหายใจของอสูรเฝ้าปากน้ำ ในค่ำคืนแห่งโชคชะตา เสียงกลองรบดังมาจากทะเล กองทัพจากแดนใต้ยกเรือรบขึ้นมามากกว่า ห้าสิบ ลำ ตั้งใจจะทะลวงขึ้นสู่เมืองหลวงด้วยอำนาจแห่งปืนไฟ และกองทหารเรือที่เข้มแข็ง ขุนอินทรเดชารู้ทัน เขาเดินเข้าสู่ศาลไม้เก่าแก่ ริมฝั่งน้ำ จุดเทียนบูชาเทพาอารักษ์ ร่ายเวทโบราณภายใต้แสงตะวันที่ลับฟ้า ก่อนร่างของเขาจะหลอมรวมกับสายน้ำ กลายเป็นอสูรจระเข้ขนาดยักษ์ที่เคลื่อนตัวเงียบงันราวเงาของคืนเดือนดับ เมื่อกองทัพศัตรูแล่นเรือเข้าสู่แม่น้ำ พวกมันไม่รู้เลยว่าเงามืดใต้เรือคือกับดักมรณะ เรือหน้าขบวนถูกบางสิ่งชนเข้าจนแตกเป็นเสียง เสียงร้องของทหารดังระงม ก่อนจะเงียบไปในความมืดทีละลำ ทีละลำ น้ำกลายเป็นสีแดงคล้ำ และคลื่นก็สงบนิ่งเหมือนไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น เมื่อศึกจบลง ท้องฟ้าก็สงบแต่ในคืนนั้นเอง ขุนอินได้พบกับนิมิตแห่งเทพเจ้าแห่งสายน้ำ ผู้มาเยือนเขาผ่านศาลศักดิ์สิทธิ์อันส่องแสงในเงาค่ำ เทพเจ้าเบื้องบนบอกแก่เขาว่า พลังของการแปรเปลี่ยนไม่ใช่ของที่มนุษย์ควรถือครองตลอดไป ทุกครั้งที่ใช้พลังแห่งมนุษย์ในตัวเขาก็จะลดลง เขามีสองทางเลือก ละทิ้งพลัง กลับเป็นมนุษย์ธรรมดาหรือสละวิญญาณตน กลายเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำตลอด กาลขุนอินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนคุกเข่าลงต่อเบื้องหน้าแสงศักดิ์สิทธิ์แล้วเอ่ยคำสุดท้ายว่า ตราบใดที่สายน้ำยังไหล ข้าขอสละชีวิตเพื่อเป็นเงาแห่งแผ่นดิน จากวันนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครพบร่างของขุนอินอีกเลย ศาลริมแม่น้ำยังคงตั้งอยู่ดังเดิม ชาวบ้านยังคงจุดเทียนสวดมนต์ทุกคืนวันโกน และเล่าขานกันรุ่นแล้วรุ่นเล่าว่า ยามอาทิตย์ลับขอบฟ้า หากเงาจระเข้ยักษ์ลอยผ่านกลางน้ำ จงอย่าเอ่ยสิ่งใด เพราะนั่นคือเงาของขุนอินทรเดชา ยอดนักรบผู้เฝ้าแผ่นดินจากใต้เงาคลื่น ผู้ที่ศัตรูไม่มีวันข้ามผ่านได้เลย